ตอนนี้มาหยอดกระป๋องนะคะทุกคน มาดูว่าจะได้กี่บาทนะคะ นี่จากถุงขาวนะคะ เต็มถุงเนี่ยค่ะ ดูว่าจะได้กี่โครน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ได้ 50 กว่าแล้วค่ะ นี่มีเครื่องอัตโนมัตินะคะ เราไม่ต้องหยอดทีละลูก จากฝั่งนี้เรามาหยอดทีละลูก หยอดทีละใบค่ะ แต่ตู้นี้เราเททั้งถุงเลยนะคะ เททั้งถุง ได้ 100 กว่าแล้วค่ะ เต็มถุงเนี่ยค่ะ จะได้ร้อยเท่าไหร่ ได้ 124 25 เองเหรอ ได้ 126 ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ โทษทีนะคะ ถือได้ 126 โครนค่ะ